ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีพระพิมพ์หายากนะครับ อีกหนึ่งพิมพ์เนาะ เป็นพระพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์พระเลี่ยงนะครับ แบบพระ สกุลลำพูนนะครับเนาะ องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ขึ้นที่กรุวัดราชบูรณะนะครับ ก็องค์นี้ก็ได้มาไม่นานนะครับ เป็นพระที่ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็หายากเนาะ มีศิลปะแบบพระเลี่ยงเมืองเหนือนะครับ อันนี้ก็สันนิษฐานว่าก็ นั่งอยู่บนฐาน ช้างนะครับ ช้างสามเสียนนะครับ ช้างเอราวัณเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แบ่งปันกันให้ดูเนาะ ดูคร่าวๆนะครับเนาะ อันดับแรกหยิบขึ้นมาเนาะ เราก็ดูว่าเป็นพิมพ์พระเลี่ยงนะครับนะ องค์เนี้ยผิวพรรณออกจะขาว อาจจะไม่ให้มีรอยระเบิดหรืออะไรดู แต่ ผมจะให้ดูก็คือไข่นะครับ นี่ ไข่ขาวๆนะที่ขึ้นบนองค์พระนะครับ เนี่ยครับ นี่ คือนะครับไข่อะ ต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าไข่เนี่ย เป็นสิ่งที่ได้มาจาก การทำปฏิกิริยาของเนื้อพระ กับอากาศนะครับ หรือคล้ายๆก็การผุกร่อนหรือการเกิดสนิม ดังนั้นไข่เนี่ยต้องขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับ ต้องได้มาจากเนื้อพระไม่ใช่ลักษณะของการลาด นะครับนะ การลาดลงหรือว่าการทำให้เกิด ก็ต้องวิเคราะห์นะครับว่าหนึ่งก็คือไข่ที่เกิดอย่างธรรมชาติ เพราะว่า เมื่อผ่านกาลเวลาเนาะไข่ก็จะขึ้นเป็นจุด อย่างเงี้ย นะครับมีหลากหลาย อายุนะครับ เพราะว่าการทำปฏิกิริยาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกิดพร้อมกันนะ ก็ทำให้เราก็จะสังเกตได้ว่าไข่เนี่ย ตรงนี้อาจจะมีสีอ่อนๆนะครับ ตรงนี้อาจจะเข้มนิดนึง นะครับ ก็เพราะว่าการทำปฏิกิริยาเนี่ยไม่ได้เกิดพร้อมกันเนาะ ในพระเก๊เนี่ยเขาก็ พยายามที่จะทำไข่เลียนแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเขาพยายามทำเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ ก็ทำให้เราแยกแยะได้ว่าองค์เนี้ยเป็นพระที่ พยายามทำไข่ขึ้นนะครับ ส่วนของแท้เนี่ยถ้าพี่มีได้ส่องตัวจริงนะ เอากล้องส่องก็จะเห็นว่า มันจะมี การเกิดที่เป็นอายุของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกิดแบบค่อยๆเกิดเล็กๆเล็กๆขึ้นมา หรือว่าเกิดใหญ่เป็นปื้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเข้มแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมไม่สามารถที่จะอธิบายหรือว่าให้ดูในกล้องอย่างนี้ได้นะครับ ต้องใช้กล้องนะครับ แล้วก็ส่องดูเนาะว่า ลักษณะของการเกิดไข่เนี่ยมีอายุนะครับ มีการเกิด ไม่ใช่เกิดพร้อมครั้งเดียวปื้นเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็ขึ้นกับความชำนาญเนาะ แล้วดูบ่อยๆนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระเลี่ยงนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะกุวัดลาดเลยนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับพระวัดลาดนะครับผม เช่ามา ก็ส่วนมากมักจะเจอชาติหรือทองนะองค์นี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับเขาก็จะแตะชาติบนใบหน้านะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสีแดงๆนะครับ เนี่ยครับ คือจิ้มแค่ <laughs> แต่งแค่บริเวณใบหน้าเฉยๆนะครับ นี่เนาะ ครับ ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะครับในกล้องที่ผมให้ดูเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่ผมอยากให้ดูก็เป็นหลังแบบกด นะครับ กดผ้าเนาะผ้าเวลาเขาเทพระลงแม่พิมพ์นะครับ ในพระที่หมาดๆนะ ในเนื้อหมาดๆยังไม่แบบว่า เหลวหรือว่าแข็งจนเกินไปเขาก็จะใช้ผ้ากดนะครับสังเกตนะครับ ลายผ้าเนาะ นี่ ผู้สร้างนี่เขาก็พยายามที่จะกดนะครับกดให้พระลึกเนาะตรงบริเวณที่เป็นส่วนนูนของด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะกดให้มันลึกหน่อยกดให้ลึกหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้พระที่ลึกนะครับมี ธรรมชาติการกดนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับก็ เกิดนะครับเราก็ต้องอ่านค่าความเก่าว่า พระเนี่ยทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับก็จะทำให้เกิดลักษณะของดำๆแบบนี้นะครับเป็นร่องอย่างเงี้ยครับ บางท่านก็เรียกว่าปานดำมานะครับ นี่ จริงๆถ้าดูในภาพอาจจะไม่ชัดเนาะเวลาถ้าเราใช้กล้องส่องดูนะครับก็จะรู้ว่า ไขเนี่ยอย่างตรงนี้เข้มๆเข้มๆอ่อนๆอันนี้ขาวเลยนะถ้าเราใช้กล้องส่องดูเราก็จะเห็นว่าไขเนี่ย มีอายุการเกิดที่ไม่พร้อมกันนะครับเราก็จะส่องแล้วพิจารณาดูได้เนาะนี่ตรงนี้นะครับเป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยนะ สำคัญมากนะครับการดูไขนะถ้าพระที่มีสภาพขาวๆอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เป็นกาวนะครับเนาะกาว นี่ ที่ติดมาจากการเลี่ยมนะครับ เนาะ องค์นี้ก็เป็นพระพิมพ์หายากนะครับเป็นพิมพ์พระเลี่ยงที่จัดว่าสวยนะครับสวยมาก นี่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอามาแบ่งกันให้ชมนะครับเนาะสำหรับพี่ๆที่สนใจที่จะ ดูพระกุวัดลาดนะครับให้เป็นหรือว่าดูไข่ให้เป็น ดูพระเนื้อชินให้เป็นก็ เริ่มจากการดูพระกุวัดลาดก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับนะแต่ก็ ย้ำอีกครั้งก็คือต้องมีพระนะครับต้องมีพระตัวจริงให้ดูเนาะและจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นว่าการเกิดของไข่เป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปนะการดูจากรูปจะไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่ค่อย Make sense หรือว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยเข้าใจจริงๆนะถ้าได้ส่องปุ๊บก็จะ เข้าใจในสิ่งที่ผมบอกนะครับมันก็จะเห็นภาพตามกันมากขึ้นนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็แบ่งกันชมเนาะเป็นพระเลี่ยงนะครับ เนื้อชินเงินกุวัดราชบูรณะนะครับเป็นพระพิมพ์หายากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับ